โอ้รูปนี้ดูหนุ่ม
กลับเข้าสู่ช่วง Stock Insider ค่ะ ช่วงนี้นะคะ เรานั่งอยู่กับทางกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP ของบริษัทหลักทรัพย์ไอราค่ะ คุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ค่ะ คุณนิพนธ์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้นะคะชวนคุณนิพนธ์มาทำการบ้านค่ะ เพื่อที่จะให้นักลงทุนเตรียมพร้อม ตลาดหุ้นจะเปิดในวันจันทร์นะคะ คุณนิพนธ์คะวันเสาร์เราก็ต้องทำการบ้าน
ครับ
นะคะ แล้วก็ตลาดหุ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โอ้โห ขึ้นทะลุ พันหกร้อย ขึ้นมาแล้วนะคะ
ครับ
ขึ้นมาปิดตลาดยืนได้เลย
ครับ
นะปิดวันศุกร์ไปที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบสามจุดหกสาม จุดขึ้นมา ห้า ห้าจุดค่ะ
ครับ ครับ
คุณนิพนธ์สัปดาห์หน้ายังไงคะ จะไปไกลขนาดไหนสำหรับเซ็ตอินเด็กซ์ไทยคะ
เราเตรียมตัวให้ทุกคนดีไหมครับ
ค่ะ
คนที่อยากต้องการถือหุ้นยาวๆนะฮะ
ค่ะ
ก็ก็ได้นะฮะคนที่ถือหุ้นระยะกลางก็ได้คนจะถือหุ้นระยะสั้นก็ได้นะครับเพราะเดือนหนึ่งเราเจอกันแค่ครั้งเดียวใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ สำหรับวันเสาร์ใช่ไหมคะ
แต่วันเสาร์นะฮะแล้วเราเรามาดูเตรียมพร้อมกันดูนะฮะ
ค่ะ แต่ว่าคุณนิพนธ์มาทุกวันพุธด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูพร้อมๆกันนะคะ จริงๆแล้วมีหลายปัจจัยเลยสำหรับการขึ้นมาของเซ็ตในรอบนี้
ใช่ครับ
ซึ่งถ้าเราคุยกับคุณนิพนธ์ในช่วงที่ผ่านมานะคะคุณนิพนธ์บอกว่าอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญที่ทำให้หุ้นขึ้นมารอบนี้เป็นเพราะว่าการกลับตัวของราคาน้ำมันในตลาดโลกด้วย ซึ่งทำให้หุ้นในกลุ่มของพลังงานดันดัชนีขึ้นมาด้วย
ใช่ครับ
คุณนิพนธ์เคยพูดไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะคุณผู้ชมคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาน้ำมันนั้นมีสัญญาณของการกลับตัวหุ้นจะไป พันหกร้อย แล้วก็ไปจริงๆวันนี้น้ำมันกลับตัวแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็น reversal แล้ว
ค่ะ
นะครับ
กลับตัวแล้วนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูดูเซตกันก่อนนะฮะเราดูในระยะยาวก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในระยะยาวจะเห็นว่าจริงๆเราดูแค่แท่งเทียนก็พออันนี้ monthly chart เนี่ยแท่งเทียนอันนี้เป็นเป็นสัญญาณซื้อเกิดขึ้นมาในเดือนธันวา
ค่ะ ค่ะ
นะครับในเดือนมกรานะครับ confirm เป็นแท่งเขียวใหญ่นะฮะเดือนกุมภาพันธ์นี่ยก high ขึ้นไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในระยะที่เราพูดกันถึงว่าหุ้นจะขึ้นไปอีกจากนี้ไปอ่ะก็อีกประมาณสักสิบเดือน
สิบเดือนขึ้นจากนี้ไป
ถึงสิบแปดถึงสิบเดือน
สิบแปดถึงสิบแปดถึงสิบเดือนค่ะ
แปดถึงสิบเดือนเนี่ยหุ้นขึ้นแล้ว
ก็
ก็ขึ้นไปเรื่อยๆใช่ครับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ถึงสิ้นปีเลย ค่ะแต่ว่าคือคือการขึ้นนี่เรามีอัพไซด์จำกัดไหมคะ ข้างบนเรา
เราเราไม่สนใจฮะ
ค่ะ เราไม่สนใจ
เรารู้ว่ามันขึ้นพอ
ค่ะ แล้วแล้ว
นะครับถ้าเรารู้ว่าจะขึ้นไปเท่าไหร่อย่างเงี้ยเราก็จะไปรอถ้าเกิดมันไม่ถึงล่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับกลายว่าเราก็จะติดหุ้นเพราะฉะนั้นเราเราเราตามดูสัญญาณ
ค่ะ
reversal
ค่ะ
ว่าการ reversal ที่เกิดขึ้นเมื่อไหร่เหมือนน้ำมันที่ผมบอกว่า
ค่ะ
มันลงมาแบบนี้มันลงมาเพื่อ reversal ฮะ
คือคือจุดกลับตัวนะคะคุณผู้ชม
ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องใช้จุดกลับตัวในการที่จะออกจากตลาดแล้วแล้วรอบนี้เวลาออกต้องออกจริงๆนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะมันเป็นการขึ้นมาครั้งใหญ่ในยี่สิบปีของระบบเศรษฐกิจเราเพราะฉะนั้นเวลามันลงมันจะลงลงเยอะมากนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าก่อนที่จะลงมันขึ้นเยอะมาก
อืม
นะครับแล้วก็ขึ้นแบบหวือหวามากเดี๋ยวเราจะเราติดตามดูว่าจะใช่ไหม
หวือหวามาก ค่ะ
นะครับการที่พูดมารันโดยกลุ่มน้ำมันเมื่อไหร่เนี่ย
ค่ะ
จะเป็นแบบนี้ทุกครั้งคือผู้จะ ค่อนข้างที่จะขึ้นลงที่รุนแรงนะครับ
ต้องมีต้องมีปัจจัยอะไรบ้างคะ
ซึ่งเราจะเห็นมาจากช่วงของ ช่วงของต้นเดือนกุมภาพันธ์จะเห็นภาพเลย
ค่ะ
ขึ้นไปเช้ายกขึ้นไป ยี่สิบ จุดเย็นปิดลงมาคิดว่าลงต่อนะครับ วิ่งกลับขึ้นมาอีกรุนแรงมากนะครับ
อืม
ซึ่งสนุกสำหรับคนที่เทรด
ค่ะ
future
ค่ะ
นะครับ แต่คนคนที่มือใหม่ๆก็จะไม่ชอบ
ค่ะ
นะครับเทรด future ต้องชอบนะครับเหวี่ยงวัน
ค่ะ
ยี่สิบ จุดนี่สนุกมากนะครับ
ค่ะ
เราดู monthly chart และเครื่องมือทุกเครื่องมือเลยนะครับ เราดูนะครับ oscillator confirm แล้วนะครับ ตรงนี้เพิ่งตัดขึ้นมาเห็นไหมครับเนี่ยปรับฐานเสร็จแล้ว
ค่ะ
แล้วกำลังจะตัดขึ้นมาใหม่นะครับ โดยโดยภาษาของ Elliott Wave บอกว่าตรงนี้กำลังจะทำคลื่นสามของคลื่นห้าใหญ่
ค่ะ
นะครับ ซึ่งสามเนี่ยเป็นคลื่นที่ใหญ่มาก
มีความหมายว่ายังไงคะ
ถ้านับหนึ่ง สอง สามนะครับ
ค่ะ
ใน weekly ใน weekly chart คือเป็นระยะกลางมาละ weekly chart นี่ก็ดูไปสัก
ค่ะ
แปด เดือนอะไรนะครับ
ค่ะ
ก็จะเห็นภาพขึ้นมาว่า ในตัวแท่งเทียนนะครับ ได้แสดงสัญญาณกลับตัวมาจากแท่งยาวๆเนี่ยมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สัปดาห์แล้วนะ
ค่ะ
คุณขึ้นมา แปด สัปดาห์แล้วที่คนไม่รู้ตัวยังคิดว่า พันหกร้อย เป็นแนวต้านอยู่
อืม
มันไม่ใช่แล้วนะครับ
ค่ะ
มันกลับขึ้นมาแล้วโดยที่สัญญาณทางเทคนิคทั้งหมดนะครับ ทุกตัวนะครับ ใครดูกราฟเป็นนะฮะสิ่งที่บอกเราเมื่อวันศุกร์ก็คือนะครับ แมส แมส ดีนะฮะเพิ่ง
ค่ะ
buy signal เป็นเป็นเป็นสัปดาห์แรก
ค่ะ
นะครับ ซึ่งการ buy signal ของ แมส ดี ใน weekly chart เนี่ยก็จะบอกเรานะครับว่าไม่ใช่หุ้นจะขึ้นไปเลย อาจจะมีการปรับฐานนิดหน่อย
ค่ะ
นะครับใน daily chart นะครับ เรามาดูต่อสำหรับอันนี้ก็คือคนที่เล่นระยะสัปดาห์ถามว่าแท่งเทียนแท่งนี้อมขึ้นไปหมดแล้วเนี่ยก็บอกว่าสัปดาห์หน้าขึ้นต่อ
ขึ้นต่อนะคะ
นะครับสัปดาห์หน้าขึ้นต่อก็คือขอเห็น
ค่ะ
สูงกว่า หนึ่งหกหนึ่งเก้าจุดเจ็ดเจ็ด ในสัปดาห์หน้า
หนึ่งหกหนึ่งเก้าจุดเจ็ดเจ็ด ในสัปดาห์หน้าขอเห็นสูงกว่าถ้าเห็นสูงกว่า
ครับ ขอเขียนสูงกว่าถ้าสูงสูงกว่าก็จะไปละ
ก็จะไปข้างบนเลย
ซึ่งก็น่าจะเห็นในวันจันทร์หรือวันอังคาร
ถ้าไม่เห็นล่ะคะ
ถ้าไม่เห็นก็ยังไม่เห็นเนี่ย
ถ้าไม่เห็นยังไม่เห็น
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นก็ทำตามมันแล้วกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อ่า คือรอบนี้เนี่ยนะคะมาด้วยปัจจัยอะไรบ้างคะ น้ำมันกลับตัวแค่นั้นเหรอคะคุณนิพนธ์คะ ต่างชาติเกี่ยวไหมคะ
อ๋อใช่ใช่ต่างชาติไม่ยังไม่เกี่ยวเท่าไหร่
ไม่เกี่ยวเท่าไหร่นะคะน้ำมันกลับตัว
นะครับแต่ เป็นเป็นการ reversal ของน้ำมัน เดี๋ยวเราค่อยมาดูน้ำมันเราดูระยะสั้นก่อนเพราะคุณหมวยถามว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับในในในตัวของ Daily Chart ก็คือบอกว่ายัง sideway อยู่นะฮะ
ยังไซด์เวย์อยู่
โดยที่สัญญาณซื้อเนี่ยนะครับเกิดจากแท่งเทียนนะครับแท่งของเมื่อวันพฤหัสแต่วันศุกร์เนี่ยเป็น doji แต่เป็น doji ที่ยก higher high higher low
ค่ะ
นะครับแล้ว volume drop ลงมา แบบนี้ถ้า confirm จริงๆแล้วก็คือว่าอาจจะเป็น doji อีกแท่งหนึ่ง
อืม
นะครับหรืออาจจะเป็นแท่งเขียว ขึ้นไปเลยที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ก็สามารถเกิดได้ในวันจันทร์
ค่ะ
นะครับเพราะเมื่อเมื่อคืนวันศุกร์ราคาน้ำมันเนี่ย
อย่างอย่างนี้
confirm ว่า reversal
กลับตัว
เพราะลงวันเดียวแล้วขึ้นต่อสองวันแล้วนะฮะ
ค่ะ
รอเบรก หนึ่งพันห้าร้อย น้ำมันรอเบรก ห้าสิบสามห้าสิบสองเหรียญอะไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราค่อยดูกราฟน้ำมัน
ห้าสิบสามค่ะ ค่ะอ่า
นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นขึ้นนะครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นแนวรับแนวต้านดัชนีในสัปดาห์หน้านะคะให้นักลงทุนนิดหน่อยนะคะ
เราดูแนวรับแนวต้านก็เราใช้เส้นนะครับโดยโดยปกติถ้าเป็นขาขึ้นแล้วเนี่ยจะไม่หลุดเส้นสีเขียวเนี่ยนะครับ moving average สิบวัน
สัปดาห์ ค่ะ
exponential นะครับ
อยู่ที่
อยู่ที่หนึ่งห้าเก้าสอง
หนึ่งห้าเก้าสองนะคะ
ใช่นั้นเป็นแนวรับนะครับแนวต้านก็ถ้าแนวต้านก็คือว่าถ้าขึ้นไปเลยนะฮะ
ส่วนแนวต้าน ค่ะ
ขึ้นไปวันจันทร์เลยก็เป็น หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ
หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเป็นแนวต้าน
เป็นแนวต้านชั่วคราว
ชั่วคราว
ชั่วคราวนะฮะ
สำหรับหนึ่งสัปดาห์ภาพทั้งเดือนแล้วคะคุณนิพนธ์
ใช่ ภาพทั้งเดือนเนี่ยนะครับ เดือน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 หน้านะครับเดือนหน้าเนี่ยก็คือเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยตลาดน่าจะปิดขึ้นไปเขียว
เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ค่ะ
เขียวเป็นแท่งขึ้นไปนะฮะ
เกินหนึ่งหก
น่าจะจะเห็น หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ
ห้าศูนย์
แล้ว
ค่ะ
นะครับน่าจะเห็นละนะในบุคลิกของคลื่นห้าเนี่ยจะค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วเป็นคลื่นสามของคลื่นห้าครับถ้าเราดูตามนี้นะครับเป็นขึ้นขึ้นหนึ่งขึ้นสองอันนี้กำลังจะขึ้นขึ้นสามขึ้นสามเพื่อขึ้นสามเนี่ยถ้ารหัสสามเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะแรงมาก
อ่า ค่ะ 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 แรงและใหญ่
อ่าใช่แรงอ่า
แบบนั้นนะคะคือแบบว่าเป็นสัญญาณของการขึ้นรอบใหญ่แบบนั้นใช่ไหมคะค่ะอ่ะ
ขึ้นแรงขึ้นแรงนะสามนี่จะเป็นรหัสที่ขึ้นแรงใน Elliott Wave นะครับ
ค่ะ ค่ะต้องต้องมีข้อแม้อะไรไหมคะถึงจะเป็นตัว confirm ว่ามัน
อ่า ไม่มี ไม่มีครับเพราะแนวโน้มมาแล้วเนี่ยคือผ่านพันหกแนวโน้มมาแล้วเนี่ยมันจะไม่มีข้อแม้อะไร
ค่ะ
ข้อแม้อยู่ที่ว่าเรากล้าหรือเปล่าเพราะการขึ้นของหุ้นรอบนี้ถ้าไป
ค่ะ
เราเราจะไปหาพื้นฐานเนี่ยนะครับเซ็ตไม่ได้อยู่ที่สี่ร้อยนะ
ค่ะ
แต่หุ้นทุกตัวเนี่ย over value ทั้งหมดแล้วนะครับมันเป็นอะไรมันก็เป็นสิ่งที่เราเห็น
ค่ะ
money game
ค่ะ
นะครับถ้าเราต้องการเล่นหุ้นที่สวิงเราก็ไปเล่นหุ้นน้ำมัน
อืม
นะครับเป็นหุ้นน้ำมันอย่างเราเห็นสผขึ้นมาไหมครับพอทสผขึ้นมาจากหนึ่งร้อยสิบสองวันขึ้นไปหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วเมื่อวานมันเมื่อวันศุกร์ลงมาหนึ่งร้อยสิบแปดก็ต้องซื้อกลับเลยลงก็จะวิ่งกลับไปหนึ่งร้อยสี่สิบมันค่อนข้างรุนแรง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณจะเล่นไหม
อ่า
อาจจะเล่นไหมครับชอบไหมถ้าเล่นก็เล่นหุ้นน้ำมันจะรุนแรงแต่ถ้าแต่ถ้าไม่ชอบก็ยังมีหุ้นที่ขึ้นทรูค่อยๆขึ้นเลยนะมีหุ้นให้เลือกเต็มตลาด
ค่ะ อ่ะ ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดูกราฟเป็นรายตัวกันแล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายๆเราจะเปิดสายโทรเข้ามาถามหุ้นด้วยนะคะแต่ว่าช่วงนี้เรามาดูราคาน้ำมันประกอบกันนิดนึงดีไหมคะแล้วก็ทิศทางของหุ้นในสัปดาห์หน้านะคะคือน้ำมันกลับตัวจริงๆนะคะแล้วก็จริงๆการกลับตัวเนี่ยยังมีโอกาสไหมคะที่จะหลุดลงไปสี่สิบอีกสักรอบก่อนที่จะขึ้นนะคะน้ำมันคือจะกลับแบบเป็นตัว V อย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ใช่ ครับ ได้ครับ อ่าก็ก็มีคน มีคนมีคนคิดแบบนั้นนะครับว่ามีโอกาสที่หุ้นน้ำมันจะลงไปอีกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถ้าเราดูสัญญาณของน้ำมันรอบนี้คือตอนนี้ยังขึ้นเราต้องลุ้นว่าจะเป็น V หรือ W อย่างนี้ได้ไหมคะ
เรามาดูพร้อมๆกันดีกว่านะครับจากราคาน้ำมันที่ลงมานะครับจะเห็นว่าอยู่ในในเขตของ
ค่ะ
ไปดูครับกราฟยังขึ้นไปครบนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้น้ำมันอยู่ที่ห้าสิบเหรียญนะครับแล้วก็ต้องการที่จะเบรก ห้าสิบสามจุดศูนย์ห้าศูนย์ เหรียญขึ้นไปเพื่อเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขึ้น
ค่ะ
นะครับก็คือ reversal เนี่ยเกิดจากแท่งเทียนสามแท่งลงมาหนึ่งแท่งเห็นไหมครับ
ค่ะ
แล้วกำลังปักกลับขึ้นมานะฮะที่จะ break Dow Theory นะครับที่ ห้าสิบสามจุดศูนย์ห้า เป็นแนวโน้มขึ้นเพื่อขึ้นไปที่หกสิบเหรียญเป็นแนวต้าน
ค่ะ
นะครับเราดูตอนที่น้ำมันลงมาเราจะเห็นว่าน้ำมันลงทำต่ำลงมาเนี่ยในขณะนี้นะครับแต่ อาร์ เอส ไอ ก็คือทำ divergence ขึ้นมาโดยตลอดเขาเรียกเป็น bullish divergence นะครับใน
ค่ะ
weekly chart ของน้ำมันนะครับ oscillator ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับน้ำมันยังอยู่เป็นก็เรียกว่าลงอยู่นะฮะยังอยู่ในโน้มลงอยู่นะครับรออะไรจะ confirm ก่อนก็คือ ราคาน้ำมันนะครับในในตัวของ สัญญาณซื้อเกิดขึ้นมาของน้ำมันนะครับก็เกิดขึ้นมาตั้งแต่ตอนที่เกิดขึ้นในแท่งเทียนแท่งนี้เลยนะครับที่สี่สิบแปดเหรียญนะครับน้ำมันก็เป็นขึ้นละแท่งที่สามที่
ค่ะ
confirm นี่อย่าลืมว่าตัวนี้สี่แท่งเขียวนะฮะ
ค่ะ
อันนี้สามทหารเสือละนะครับเพราะ
ค่ะ
pattern เนี่ยของน้ำมันเนี่ยมันอาจจะลงมาก็ได้นะครับแต่โดยปกติแล้ว commodity ภาพของภาพของการ reversal เนี่ยจะเป็น V formation มากกว่า
เป็นเหมือนว่า เป็น V shape คือ
V shape อะเป็น V shape มากกว่า
ลงมาแล้วก็ดีดตัวขึ้น
ดิดขึ้นไปหกสิบเหรียญเลย
ด้วยความ รวดเร็วแบบนั้นอาจจะไม่ใช่เป็น
รวดเร็ว นะครับ
pattern แบบ
ใช่
W เหมือนแบบขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นแบบนั้นนะคะก็คือคิดเป็นตัว V
ใช่ ใช่ฮะ เพราะน้ำมันเป็น commodity นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปของการขึ้นไป
อ่าเพราะฉะนั้นต้องตามต่อดูถ้าเกิดสมมุติว่าน้ำมันกลับตัวแล้วเป็นรูปตัว
ใช่
V จริงๆ ก็คือจะดันให้เซ็ตไปด้วย
เราต้องบอกว่าน้ำมันนี่ยังเป็นขาลงอยู่นะเพราะฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์คิดจะลงไปสี่สิบเหรียญนะแต่การ
ค่ะ ค่ะ
reversal เนี่ยแล้วมันจะทำรูปแบบกลับตัวไหมนี่เขาเรียกสัญญาณกลับตัว
ค่ะ
นะครับถ้าทำรูปแบบกลับตัวก็จะลงมาทำ double bottom
ค่ะ
แถวๆนี้นะครับ
ค่ะ แถวนี้คือแถวไหนคะ แถวประมาณกี่เหรียญคะ
ก็ก็ต้องลงมาที่ low เดิมเนี่ยคือสี่สิบสามเนี่ยเพราะนั้นมียังมีสิทธิ์คิดอยู่
ค่ะ
แต่มีสิทธิ์คิดแค่ไหนครับก็คือแค่ถ้าน้ำมันยังไม่ผ่านนะครับยังไม่ผ่าน ห้าสิบสามจุดศูนย์ห้า เหรียญเนี่ยคุณมีสิทธิ์คิดอยู่แต่ถ้าผ่านไปแล้วหยุดพูดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
มันไม่ลงมาแล้วนะฮะมันไปแล้ว
ค่ะ อ่า ดูที่ ห้าสิบสาม
นะครับ
เหรียญนะคะ
ห้าสิบสามจุดห้าศูนย์ฮะ
ห้าสิบสามจุดห้าศูนย์ นะคะ
โค้ชนะครับตอนสิ้นวัน
ค่ะ ค่ะอ่าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะคะที่ทำให้เซ็ตขึ้นมาในกลุ่มพลังงานในรอบนี้นะคะ
นะครับ ใช่ ใช่
แล้วก็สำหรับภาพของดัชนีใน หนึ่ง เดือนก็จะมีแนวต้านที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุด ใน หนึ่ง สัปดาห์ สัปดาห์หน้า หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ จุดนะคะ ส่วนด้านล่าง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสอง จุด
ใช่ครับ
นะคะ ก็เป็น pattern แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวช่วงนี้จะเริ่มทยอยเปิดสายนะคะ คุณผู้ชมทางบ้านทยอยโทรเข้ามาพูดคุยกับคุณนิพนธ์ได้นะคะ สอบถามหุ้นเป็นรายตัวกันได้ค่ะ แต่ช่วงนี้เราจะไปดูกราฟกันก่อนนะคะ เราจะไปดูเป็นรายตัวกันเลยค่ะคุณนิพนธ์คะไปที่กลุ่มพลังงานก่อนดีไหมคะ
ครับ ครับ เราไล่มาที่กลุ่มพลังที่เกี่ยวข้องเนี่ยคือปตท.สผ.นะครับ
ค่ะ พี ที ที อี พีนะคะ
นะฮะ
ดูแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็รู้สึกว่าจะเริ่มฟื้นตามราคาน้ำมันเหมือนกันนะคะสำหรับ พี ที ที อี พี เดี๋ยวให้ทางคุณนิพนธ์ดู pattern ให้นะคะ
ถ้าเราดูปตท.สผ.เนี่ยนะครับในในในการเบรกเป็นเป็นขาขึ้นเนี่ยนะครับเกิดจาก
ค่ะ
weekly chart ตัวราคาแถวๆนี้นะฮะเกิดแล้วที่ผ่าน
ค่ะ
หนึ่งร้อยสิบสามจุดห้า ขึ้นมาก็เป็นขาขึ้นแล้วของของสผ.นะฮะ
ค่ะ
ยังอยู่ในแนวโน้มลงนะฮะแต่มี
ค่ะ
reversal นะครับคือสผ.จะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขึ้นเนี่ยนะครับก็คือเราถือว่าแรง Dow Theory เนี่ยเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขึ้นแล้ว นะครับใน monthly chart จะเห็นว่าราคาสผนะครับเราดูแค่สั้นๆพอ oscillator นะครับ oscillator ของสผบอกแล้วว่าต้องซื้อแล้วนะครับเพราะเราดู
ค่ะ
monthly chart เนี่ยมันไปแล้วดูแค่แท่งเทียนก็ได้แท่งเทียนไม่ทำ low สามเดือนแล้ว
ค่ะ
นะครับก็วิ่งขึ้นไปก็จะไปทดสอบนะครับประมาณครั้งแรกเนี่ยก็คือ ทดสอบไปแล้วเนี่ยเห็นแนวต้านไหมครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับแล้วก็ย่อลงมาเพราะฉะนั้นแนวต้านต่อไปของสผก็หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดต่อไปก็ร้อย
ค่ะ
ร้อยสี่สิบนะไล่ไปทีละ frame หนึ่งสามหกนะฮะหนึ่งห้าศูนย์เนี่ยเป็นหนึ่งสี่ศูนย์
ค่ะ
หนึ่งห้าศูนย์เนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่สผจะขึ้นไปได้
เพราะฉะนั้น คนที่มีอยู่ก็ถือ
ถือแล้วครับเราเราดูเมื่อกี้เราเห็นราคาน้ำมันลงถูกไหมครับแต่เรามาดูสผสผทำ
คนคนคนไม่มีอะคะ ค่ะ
double bottom
ค่ะ
นะครับบริเวณที่เป็น bottom แรก volume มากเห็นไหมครับบริเวณที่สองนะครับห่างมาประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์ volume น้อยอันนี้เป็นรูปแบบกับตัวที่เรียกว่า
ค่ะ
double bottom เราไม่ต้องไปดูนะครับว่า
ค่ะ
double bottom ต้องมีแกนไม่จำเป็น
ค่ะ
นะครับดูตรง bottom เนี่ยนะฮะ bottom แรก volume มาก bottom สอง volume น้อยเนี่ยก็คือรูปแบบของการกลับตัวระยะเวลาต้องนานพอสมควรนะไม่ใช่สองวัน
ค่ะ ค่ะ
เวลาอาจจะเป็นถ้าตามทฤษฎีก็ประมาณอมัน
ถ้าถ้าซื้อไม่ทันตอนนี้ซื้อได้ไหมคะสผซื้อทันอยู่นะคะค่ะ
ถือทันฮะอยู่ที่ว่ากล้าซื้อหรือเปล่าคนจะบอกว่าซื้อไม่ทัน
ค่ะ
นะครับจริงๆซื้อทันแต่กล้าซื้อหรือเปล่านะครับคือต้องซื้อนะครับ
ค่ะอ่า ค่ะสผนะคะ
ลงมา volume หายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะปรับฐานต่อ
ค่ะ
volume อีกหน่อยก็ได้เพื่อ confirm
ค่ะ
นะครับ
อ่า เดี๋ยวไปที่สายลงทุนก่อนแล้วค่อยมาดูหุ้นรายตัวกันต่อนะคะ ไปที่สายคุณเอนะคะ คุณเอเข้ามารอแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอทราบแนวโน้มของ เอ พี กับ บี ที เอส หน่อยค่ะ
บี ที เอส นะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็
บี ที
เอพี
เอ พีด้วยนะคะ
ค่ะ ขออนุญาตดูแนวโน้มของ เอ พี แล้วก็ บี ที เอส ค่ะ
บี ที เอส เป็นเป็น defensive stock นะครับเป็นการถือต้องถือเพื่อลงทุนในระยะยาวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่จำเป็นต้องไปดูอะไรมันถ้าจะเล่นนะครับเรามาดูแนวโน้มก่อนเพราะเราถือเราดูแนวโน้มระยะยาว
ค่ะ
บี ที เอส ยังเป็นขาขึ้นเห็นไหมครับ
บี ทีเอส
ยังไต่อยู่บนเส้นสิบมันตลอดนะครับ
ยังเป็น ขาขึ้นค่ะ
ในระยะกลางก็คือมีปรับฐานบ้างนะครับตอนนี้ บี ที เอส อยู่ในแนวโน้ม sideway ระยะสั้นก็อยู่ราคาก็อยู่ที่ประมาณนะครับ เก้าบาทนะครับเก้าบาทกับสิบบาท
ค่ะ
เก้าบาทสิบบาทนะครับยังไม่ใช่เวลาของ บี ที เอส ที่จะขึ้นนะฮะแต่เราก็ถือไปเพราะมันเป็น defensive stock
ค่ะ อ่า
defensive ไปถึงหุ้นที่มีกำไรดีจ่ายปันผลดี
ค่ะแต่ว่าราคาก็ค่อยๆไปแบบนั้น
นะครับพวกนี้ ก็ไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยเพราะถือมากันมาตั้งแต่สามบาทสี่บาทเป็น
ค่ะอ่ะ ยังเป็น uptrend อยู่
uptrend อยู่
ค่ะ มาดู เอ พีนิดนึงนะคะ
นะครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่สายถัดมาเลยนะคะ
กลุ่มอสังหาเนี่ยกำลังกำลังจะมานะฮะ
ค่ะเอ
แล้วก็
พีหน้ากระดาน หกบาทสามสิบห้าสตางค์ค่ะ pattern เป็นยังไงคะ ขาขึ้นขาลงคะ
ใน
เดี๋ยวเราดู เอ พี กันนิดนึงนะคะ
ในระยะยาวของ เอพี
ค่ะ
นะฮะก็คืออยู่ในกำลังปรับฐานอยู่นะครับปรับฐานอยู่นะฮะปรับฐานเสร็จหรือยังก็ทำ
ค่ะ
เอ บี ซี แล้วนะครับกำลังจะขึ้นต่อนะฮะหรือทำ
ค่ะ
ห้า เอ ไม่ทราบนะฮะก็ pattern ของระยะสั้นก็คือ break out ขึ้นไปแล้วนะฮะ break out ขึ้นไปแล้วนะครับแล้วก็กำลังปรับฐานอยู่นะรับก็อยู่ตรงนี้นะครับ ให้ให้เช็คที่หกบาทสามสิบให้ห้ามปิดหลุดนะฮะหลังจากนั้น
ค่ะ
เอ พี ก็จะเป็นขาขึ้นต่อไปนะครับผมว่าใกล้ๆเวลาของมันแล้วเนี่ยการการขึ้นไปแล้วลงมานะครับรอรอเบรกนะครับรอเบรกที่ที่จริงๆเบรกมาแล้วด้วยนะครับก็เป็น pattern ต่อเนื่องแล้วนะครับ
ค่ะ อ่ะ
ก็ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วที่อยู่ถือไว้นะครับ
ค่ะ มีอยู่ถือไว้ค่ะ ไปต่อที่สายคุณนพพรนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
เออจะถาม ไอ ซี ซี ค่ะ เอ่อตัว M-Link กับตัว ฟอส ค่ะ
เอ็มลิงนะคะ
กับ
ซื้อหรือยังคะเอ็มลิง
เออแนวโน้มเป็นไงค่ะสองตัวนี้ค่ะ M-Link กับตัว ฟอส เขาเก็บได้ไหมคะ
ยังไม่ซื้อนะคะ อยากจะซื้อค่ะคุณนิพนธ์คะ
ค่ะ
คือหุ้นที่เป็นหุ้นลักษณะหุ้นเก็งกำไรแบบนี้นะครับก็จะเป็นหุ้นที่ช่วงนี้ยังไม่ใช่เวลาเท่าไหร่นะฮะแต่ไม่ใช่เวลาเราเห็นว่ามีลากขึ้นไปเปิดจับขึ้นไปนะครับเอ็มริงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วันก่อนขึ้นไปแล้วก็ลงมานะครับน่าจะอยู่ในเป็นพวก sideway รอที่จะเล่นมากกว่านะครับแต่เนื่องจากเป็นคลื่นห้าเนี่ย
Sideway รอจะเล่น
มันจะไม่เหมือนคลื่นก่อนนะฮะมันจะมีเสียบเสียบมาเรื่อยๆซึ่งซึ่งหุ้นลักษณะเป็นน่าจะเป็นหุ้นที่ทำนายยากมากว่าจะเล่นหรือไม่เล่น
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้น
นะครับจะเล่นแบบปุบปุบโผล่โผล่ปุบปุบโผล่โผล่ตลอด
อย่างนี้ซื้อได้ไหมคะ ท่านนี้ถามว่าจะซื้อได้ไหมคะ
ก็ผมว่าตอนนี้ต้องมันน่าจะไปในทางของหุ้นพื้นฐานก่อนนะ
ค่ะอ่า
นะครับหุ้นพื้นฐานกับหุ้นเก็งกำไรนะ
อาจจะไม่คุ้มเสี่ยงแบบนั้น
ใช่
ค่ะ อ่างั้นไปต่อที่สายคุณเบิร์ตเลยนะคะ
นะครับ
คุณเบิร์ตสวัสดีค่ะ
ดีครับคุณหมวยครับสวัสดีครับอาจารย์นิพนธ์ครับ
เชิญค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
เอ่อของผมตอนนี้มีทูมี เอ็ม ที แอล เอส แล้วก็มียูนิคครับ แต่ตอนนี้เอ่อรับสิงเพิ่มเข้ามา
ค่ะ ขอ
แล้วก็จะถือยาว สิบเอ็ด เดือนนะครับ ไม่ทราบว่าจะดีหรือเปล่าครับขอบพระคุณครับ
อ่า ตัวไหนดีคะขอขอสักสองตัวแล้วกันนะคะ จะดูตัวไหนดีคะ
เอ็ม ที เอ เอส นะครับเป็นแนวโน้มขึ้นอยู่นะฮะเป็นแนวโน้มขึ้นอยู่ทั้งสามระยะยังไม่มีสัญญาณขายหุ้นที่ขึ้นลักษณะและ
ค่ะ
volume หายแบบนี้นะครับขึ้นไม่มี
ค่ะ
limit
ค่ะ
นะครับรอแท่งแดงแท่งเดียว
ค่ะ
นะครับยังขึ้นอยู่นะครับ
ยังยังถือได้อยู่นะคะ
Unique Construction นะครับ
ยูนิคกับ True ด้วยนะคะยังจะถือไปได้ขนาดไหนคะ
อ่า Unique กับ True นะครับ อันนี้เป็นแฟนคลับนะซื้อหุ้นแบบที่ผมแนะนำทุกตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่า True นะครับกำลังขึ้นมาที่จะไปทดสอบเส้นสองร้อยวันนะครับ
ค่ะ
สองร้อย สองร้อยมันนะครับสองร้อยมันเลยสำหรับดูยูนิคก่อนนะฮะ
ค่ะ
ยูนิคเป็นแนวโน้มขึ้นมี doji ละในก็อยู่ในช่วงของการปรับฐานนะครับ
ค่ะ
นับขึ้นก็อยู่ในคลื่นสี่กำลังจะทำห้าเพื่อที่จะจบนะฮะ
ค่ะ
ก็ยังถือต่อได้นะเห็นสัญญาณมาปรับฐานแล้วนะครับการปรับฐานแบบนี้นะครับ
ยูนิค
indicator ตัดลงแต่หุ้นราคาไม่ลงแสดงว่าออกข้าง
ค่ะ
นะครับออกข้าง
ถือได้นะคะ
ถือได้ครับส่วนอีกตัวหนึ่ง True นะครับ
True นะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่สายของคุณแมวกันนะคะ
True นะครับก็เป็นเป็นหุ้นที่ break new high มาแล้วสำหรับ True นะครับแล้วก็ pattern กำลังขึ้นแล้วกำลังจะขึ้นที่ลากลากแรงนะฮะ
ค่ะ
อาจจะกำลังที่จะมาทดสอบแนวต้านที่สำคัญมากของ True นะครับคือที่เส้นสองร้อยมัน
ที่ ค่ะ
นะครับสองร้อยมันนี่ลงมาทั้งหมด
สองร้อยเดือน
ลงมาทั้งหมด ร้อยแปดสิบเดือนประมาณสัก สิบแปด สิบแปด สิบกว่าปีแล้วฮะที่ตรงนี้นะฮะกำลังจะขึ้น
ถ้าถ้าผ่านไปได้นี่หมายความว่าอะไรคะ
สองร้อยมันนะสองร้อยมันนะเป็นคำนวณดูนะครับถ้าผ่านไปได้เนี่ยนะครับก็จะไปอีกไกลมา
ค่ะ อีกไกลมากเลย
แต่ใครดูตรงนี้ไม่เห็นนะครับ
เท่าไหร่นะคะ
ทรูลงมาจากเก้าสิบนะ
ค่ะ
นะครับแนวต้านต่อไปของทรูเนี่ยอยู่ที่ที่สี่สิบเลยถ้าดูระยะมันนะครับ
ค่ะ
ผมต้องดูนิดว่าว่าใช่ไหมนะครับว่าอยู่ที่สี่สิบหรือเปล่านะฮะคือผ่านตรงนี้ไปแล้วจะไปไม่ได้บอกว่าจะไปนะฮะแต่ไม่ถือว่าสี่สิบนะโดนน็อกแน่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือโดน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 อัดแน่นะครับ
อัดลงใช่ไหมคะ
สิบสี่บาทโดนแน่นะฮะโดนแน่คือผมขายก่อนเลยถ้าถึงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะทูบไปจุดนะฮะจุดขอบคุณนะครับ
ค่ะ เอามาดูมาดูกราฟกันค่ะเรามาดูกราฟกันนะคะ
อยู่แถวๆนี้เลยนะ เห็นไหมครับตรงนี้นะฮะสี่สิบ สามสิบห้าเนี่ยฮะตรงนี้เลยนะครับขึ้นมานี่มามาจากเก้าสิบกว่านะครับ
ค่ะ ตอนนี้ True อยู่ตรงไหนคะชี้นิดนึงนะคะตรงนี้ค่ะค่ะ
นะครับ อยู่ตรงนี้ฮะอยู่สิบสี่บาทนะครับแล้วแนวแนวแนวต้านเนี้ยก็คือว่ายังไงก็ไม่ผ่านแน่ๆเพราะฉะนั้นเรากำลังบอกว่าราคาทูที่ขึ้นรอบนี้ที่สูงสุดนะถ้าขึ้นไปได้นะไม่เกินสี่สิบ
ค่ะ ไม่เกินสี่
ไม่ได้บอกว่าจะไปนะเดี๋ยวบอกอาจารย์บอกวันนั้นจำแม่นเลยที่เนชั่นว่าจะไปสี่สิบไม่ใช่แนวต้านแบบนี้ขึ้นยังไงก็ไม่ผ่านเด็ดขาด
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่แถวนี้แนวต้านไม่มีแล้วหมดแล้วก็กำลังเป็น
ค่ะ
sideway up ก็มีแนวต้านอยู่สุดท้ายละคือตรงเนี้ยสองร้อยมันนะฮะผ่านไปนี่นะครับก็คือตัวใครตัวมันแล้วคือไปแบบว่าไม่รู้จะไปไหนแล้วนะครับ
ค่ะ อ่าเพราะฉะนั้นเราก็ลุ้นว่าจะขึ้นต่อเนื่องหรือเปล่านะคะก็ไปดูการเชิญเราของเขากัน
ใช่ นะครับ ครับ
นะคะก็ต้องไปดูงบด้วยนะคะยังไงก็ต้องดูพื้นฐานประกอบด้วยนะคะ
ใช่ครับ
อ่ะไปต่อที่สายคุณแมวนะคะเข้ามารอนานแล้วนะคะคุณแมวสวัสดีค่ะ คุณแมวค่ะ
ค่ะ บี ซี เอส เอส ค่ะเพิ่งเข้า
ซี เอส เอส นะคะ
ค่ะเพิ่งเข้าแนวโน้มดีไหมคะ
ค่ะ ต้นทุนเท่าไหร่คะ
ต้นทุน แปดจุดหก ค่ะ
ค่ะ ซี เอส เอส ค่ะราคาปิดเลยนะคะห้า แปดจุดหกค่ะขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์วันศุกร์นะคะ
ผมผมอธิบายก่อนนะครับเวลาเล่นหุ้นพวกนี้นะครับ
ค่ะ
ซี เอส เอส เนี่ยนะครับก็คือสัญญาณซื้อมันมันเกิดที่นะครับรอบนี้เกิดที่ เจ็ดบาทสี่สิบห้า นะครับ ซี เอส ขึ้นมาแล้วทำ new high นะครับเป็น all time high ทั้งหมดเลยนะครับ volume เข้าด้วยนะครับ volume มากนะครับ ก็ ต้นทุนเท่าไหร่นะฮะก็คือเล่นอย่างนี้ซื้อแถวๆนี้ไม่ต้องดูต้นทุนอยู่แล้วนะครับต้องเสี่ยงเอานะฮะก็ต้องดูแท่งเทียนแบบเนี้ยแท่งเทียนลักษณะแดงๆแบบเนี้ยนะครับซึ่งมีโอกาสที่จะลง
ค่ะ ค่ะ
นะครับการขึ้นเบรกตรงนี้มี volume ด้วยนะครับแสดงว่าเป็นการ breakout นะครับถ้ามองคร่าวๆแบบนี้ก็ประมาณสักสิบบาทเลยแล้วค่อยมานั่งดู
ค่ะ
นะครับ
ก็ยังโฮได้นะคะ
โฮฮะโฮโฮ
แต่ว่ามีจุด stop loss ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ
จุด stop loss ที่ใกล้สุด เจ็ดบาทห้าสิบห้า นะครับ
ค่ะอ่าต่อที่สายคุณลัคนาค่ะคุณลัคนาสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะหุ้น
เชิญค่ะ
ยูอี ซี ค่ะ
ยู อี ซี เหรอคะ
หุ้น ยูอี ซี ค่ะค่ะจะซื้อต่อเอ่อจะถือต่อหรือขายดีคะ
ค่ะซื้อ ต้นทุนเท่าไหร่คะ ยู อี ซี
สี่บาทห้าสิบสตางค์ค่ะ
ค่ะ สี่บาทห้าสิบสตางค์นะคะ
ค่ะถ้า ถ้าขายแล้วควรซื้อตัวไหน
สี่บาทห้าสิบติดมารอบก่อนใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะยู อี ซี นะคะ ค่ะต้น
ติดมาจากรอบก่อนนะครับดู pattern นะครับ
น่าจะค่ะ
pattern เป็น ระยะยาวนะครับก็กำลังเปลี่ยนเป็นขึ้นแล้วนะครับระยะกลางก็เป็นขึ้นแล้วนะครับตามดูนะตามดูนะครับแท่งซื้อก็เป็นแท่งนี้นะครับ แล้วก็เล่นบางทีก็เล่นไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ volume ไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับ
ค่ะ
ก็ตามดูไปนะครับยังยังโฮอยู่
ก็ ยังโฮอยู่นะคะ
นะครับ
มีโอกาสถึงทุนไหมคะสี่บาทห้าสิบอีกนิดเดียวเองค่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่รู้นะครับน่าจะถึงนะน่าจะถึง
ถึงแล้วต้องรีบขายไหมคะ
นะครับ ก็โดยธรรมชาติของคนติดหุ้นมาถึงก็ขายฮะ
ค่ะ
เล่นหุ้นเท่าทุนก็ดีใจแล้ว
ค่ะ
นะครับคือสี่บาทห้าสิบนะติดตั้งแต่ข้างบนเนี่ยนะฮะติดตอนที่เป็นขาลงมาเลยสี่บาทห้าสิบลองเช็คนิดนึงติดดอยเลยคือคือนิสัยเนี่ยติดที่ราคาสูงสุดไงฮะคือเขารอคนนี้ซื้ออยู่นะครับเพราะนั้นถ้าจะผ่านสี่บาทก็รอคนนี้ขาย
ค่ะ
เขารอคุณขายอยู่ที่สี่บาทห้าสิบนะครับเขาขึ้นไปให้คุณอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าคุณไม่ขายเขาก็จะปรับฐานนะครับ
ค่ะ อ่ะ ถามว่าถ้าขายแล้วจะไปซื้อตัวไหนดีคะ
คือผมกำลังบอกว่าไม่ต้องขายหรอกเพราะเขารอคุณขายอยู่ไง
ค่ะ
คุณขายปั๊บเขาทำนิวไฮเลยนะครับ
ค่ะ
คุณไม่ต้องขายเพราะคุณเป็นคนที่ซื้อที่บนดอยพอดีเลยสี่บาทห้าสิบนะฮะเขาเน้นถ้าคุณขายเมื่อไหร่เขาจะวิ่งขึ้นเลย
ค่ะ
นะครับ
อ่ะ โอเค ลุ้นค่ะ นะคะเพราะว่าลุ้นมานานแล้วนะคะ
เออแต่ถ้าคุณอยากให้เพื่อนๆคุณได้กำไรเยอะคุณขายแถวเนี้ย
ค่ะ
แล้วมันไปเจ็ดบาทแปดบาทเลยนะครับรอคุณขายอยู่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ มาที่สายถัดมาเลยนะคะ คุณปริไทยสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะ จะสอบถามตัว บี เอ็ม ซี แอล อะค่ะ
บี เอ็ม ซี แอล ต้นทุนเท่าไหร่คะ
สองจุดสอง ค่ะ
ได้ค่ะ สองจุดสอง นะคะ บี เอ็ม ซี แอล หลุด สอง บาทลงมาแล้วนะคะ หนึ่งจุดเก้าสาม ค่ะคุณนิพนธ์คะ หมดรอบหรือยังคะ บี เอ็ม ซี แอล จะมีโอกาสไปไกลๆเหมือน บี ที เอส กับเขาไหมคะ
บี เอ็ม ซี แอล เหรอ
ค่ะ
บี เอ็ม ซี แอล นี่มันเป็น ทางด่วนใช่ไหมฮะ ต่อไปรถไฟรถไฟรถไฟ
เป็นรถไฟไฟรถไฟใต้ดินนะคะ
กับ บี อี ซี แอล นะครับก็โอเคอยู่นะครับยังยังไม่ใช่ต้องไปตื่นเต้นอะไรกับมันนะฮะ
ค่ะ ต้นทุนสองบาทอะค่ะ
แนวโน้มเป็นขึ้นอยู่ระยะกลางปรับฐานอยู่นะฮะอย่าดูต้นทุนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดูว่าเขาจะเปิดบริการสายใหม่เมื่อไหร่นะฮะก็สัญญาณก็ยังเป็นสัญญาณยังดูอยู่ระยะกลางปรับฐานอยู่แถวแถวนี้หยุดก่อนนะฮะ
ค่ะ
หยุดก่อนนะยังไม่เล่น
มีอยู่แล้วอะค่ะ
มีแล้วก็ถือไว้ดิ
ค่ะ
หุ้นยังไม่ได้เสียอะไรฮะ
ค่ะอ่ะ
ยังไม่ได้เสียแนวโน้มอะไรฮะ
ถือไปนะคะมาต่อ
ระยะสั้นดูไม่ดีเท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับ
ค่ะ ระยะสั้นไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็ถือไปแล้วต้นทุนก็สูงกว่านี้ด้วยก็ถือต่อนะคะ
ใช่ ผมก็บอกระยะสั้นก็กำลังจะขึ้นรอบใหม่ด้วยเหมือนกันนะฮะแต่ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ มาต่อที่สายคุณออนนะคะ คุณออนสวัสดีค่ะ คุณออนปิดเสียงทีวีก่อนนะคะ
ฮัลโหลค่ะ
เชิญค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะ คุณออนปิดเสียงทีวีก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ทีมงานสลับสายก่อนนะคะ อ่ะ ปิดเสียงทีวีก่อนนะคะ มาที่โรงพยาบาลกรุงเทพสักนิดนึงแล้วกันนะคะ เพราะว่าทะลุ ยี่สิบ บาทลงมาแล้ว ขึ้นมาแล้วนะคะ
ก็เป็นกรอบของ
ค่ะ
อันนี้เป็นหุ้นในดวงใจผมนะ
หุ้นในดวงใจนะคะ
กรอบถือมีมีมี ลูกค้าผมซื้อเยอะมากเลยนะครับและยังไม่เคยขายเลยตั้งแต่เก้าบาทห้าสิบ
ค่ะ ค่ะ
เก้าบาทเก้าสิบนะฮะ
แล้วคุณนิพนธ์จะแนะนำไปขายเมื่อไหร่คะ
ยังถืออยู่ ก็มันทำ all time high อยู่นะครับอันนี้ต้องนับขึ้น
ค่ะ
Elliott Wave เอานะครับขึ้นก็เห็นเห็นเห็นลูกนี้ลูกไหมครับลูกนี้กำลังจะทำอีกลูกหนึ่งนะฮะเราคิดว่ารอบนี้ก็ประมาณสักยี่สิบสอง
ค่ะ
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับเมื่อมีสัญญาณ reversal นะครับ
ค่ะ
ก็กำลังขึ้นใหม่เราไปขึ้นรอบใหม่แล้วนะฮะ
คนไม่มีซื้อได้ไหมคะ
คนไม่มีซื้อได้ไหมเพิ่งเบรกมานะครับเพิ่งเบรกถึงสิบเก้าบาทมาก็คือซื้อได้นะครับแล้ววันจันทร์หน้าก็จะเป็นน่าจะเป็นแท่งย่อให้ด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ย่อแล้วก็ volume หายไปนะครับก็ซื้อนะฮะ
ค่ะ อ่ะ ต่อที่สายของคุณเนวินนะคะ คุณเนวินสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เชิญค่ะ
เอ่ออยากทราบ เอ จี อี ครับ
เอ จี อี เหรอคะ
ครับผม
ค่ะ ซื้อหรือยังคะ เอ จี อี
อ๋อซื้อซื้อแล้วครับซื้อตอนสองบาทสามสิบสี่ครับ
ได้ค่ะ เอ จี อี นะคะ ราคาหน้ากระดาน สองบาทเจ็ดสิบสองสตางค์นะคะ ผู้ชมทางบ้านท่านไหนโทรมาปิดเสียงทีวีก่อนนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดีเลย์นะคะ ก็โทรมาใหม่นะคะเกิดโทรไปเมื่อกี้แล้วก็ไม่ติดนะ
เป็นเป็นถ่านหินนะครับที่เป็นถ่านหินตัวเล็กนะครับแล้วก็
ค่ะ ทุน สองจุดสามค่ะ
เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับเพราะว่าราคาถ่านหินเนี่ยก็เริ่มที่จะ reversal เหมือนกัน
ปรับตัว
กลับตัวเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็เป็นลักษณะของการเก็งกำไรดูนิสัยนิดนึงถ้าวันจันทร์เปิดแล้วโดดแรงๆนะฮะแล้วทำแท่งแดงแบบนี้ก็อาจจะสไลด์ลงมาเพราะไม่ค่อยมีเงินหรอก
ค่ะ
นะครับไม่ค่อยมีเงินบ้านปูตังเยอะ
ค่ะ เพราะฉะนั้น <laughs> เพราะฉะนั้น
นะครับอันนี้เหมาะกับคนรายย่อยเล่นนะครับ
ยังไงดีคะ ยังไงต่อดีคะ ขายได้ไหมคะ
ไปหุ้นเก็งกำไรก็ถ้าวันจันทร์เปิดโดดไปก็ขายเลย
เก็งกำไร กระโดดก็ขายนะคะ
แต่ถ้าไม่โดดก็ต้องดูครับพฤติกรรมราคาของเขาเนี่ยก็คือโดดเมื่อไหร่ลงทุกทีนะฮะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ถ้าเราทนการแกว่งมันได้นะครับไม่เสียดายเนี่ยก็คือมันจะโดดอย่างเงี้ยนะครับแล้วย่อแล้วก็โดดอีกเนี่ยเขาถือไว้ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขาไม่เสียดาย
ค่ะ
นะครับ
อ่า เพราะฉะนั้นลองดูจุดด้วยนะคะ ว่าจะยังไงดีนะคะทำกำไรออกมาก่อนหรือว่าจะยังไงนะคะ ต้องดูลักษณะการลงทุนของตัวเองด้วยนะคะ
ใช่ฮะแนวต้านก็แถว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 เนี้ยนะฮะสองบาทแปดสี่อะไรเนี่ยนะครับก็จะเป็นแนวต้านแล้ว
ค่ะ แต่ว่า ค่ะ แต่ดูจากพฤติกรรมของหุ้นแล้วเนี่ย คือไม่ค่อยจะเล่นแบบขึ้นแรงๆ ยาวๆแบบนั้น
คือถ้ามันขึ้นสั้นๆอย่างนี้นะครับสั้นๆแต่เพราะตัวนี้มันก็คือเบรกอันนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันก็เป็นแท่งของมันถูกแล้วคือวันจันทร์เนี่ยมันไม่ควรขึ้นต่อมันควรจะหยุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้ามันขึ้นต่อไปเลยเนี่ยมันมีโอกาสแล้ววิธีขึ้นถ้าวิธีขึ้นจนเช้าเปิดมาสองบาทแปดสิบสี่ สามบาทอันนี้ขาย
ค่ะ
ขายได้เดี๋ยวลงมาซื้อใหม่
ค่ะ
นะครับ
อ่า มาที่สายถัดมาขอเป็นสายสุดท้ายนะคะ คุณสมชายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
ครับเอออยากจะทราบถึงตัว ที พี ไอ โพลีนนะครับ ตอนนี้เข้าไปซื้อได้ไหมครับผม
ค่ะ ที พี ไอ โพลีนนะคะ อยากจะซื้อค่ะ ซื้อได้ไหมคะ ที พี ไอ โพลีนนะคะ มาดูแพทเทิร์นกันนะคะ
เป็นเป็นหุ้นที่ผมไม่เคยแนะนำมาก่อนนะฮะแล้วผมเพิ่งแนะนำให้เก็บเข้าเชลฟ์ตอนนี้เลยนะครับตอนที่เบรกสองบาทนะฮะมีการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนโครงสร้างของการบริหารจัดการแน่นอนนะครับ
ค่ะ
แนวความคิดของคนที่เข้ามาทำใหม่เนี่ยไม่ใช่รุ่นละเป็นคนรุ่นใหม่แล้วนะครับ
ค่ะ
เป็นการทำ all time high นะครับผมคิดว่ายังขึ้นไปอีกไกลนะครับซื้อได้ไหมซื้อได้ไหมก็คือต้องรอปรับฐานนะครับแล้วก็ซื้อนะครับ
ค่ะ ปรับฐานเท่าไหร่ดีคะ
อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะครับก็คือต้องไม่หลุดนะฮะไม่หลุดสองบาทสามสิบหกก็น่าซื้อ นะครับแล้วเพราะเราแนะนำมาก็คือตอนตอนเบรกตอนเบรกสองบาทนะฮะเนี่ยเราแนะนำมาตั้งแต่เราซื้อแล้วเก็บเลยแล้วก็ให้เก็บถือยาว
ตอนนี้ ค่ะ
นะครับตามโครงสร้างพื้นฐานของประเทศเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็จริงๆ ราคาก็พยายามจะทำจุดสูงสุดใหม่นะคะ ขึ้นไปที่สองบาทห้าสิบแปดแล้วมาปิดที่สองบาทห้าสิบสี่
ใช่ใช่ ใช่ นะครับเราลองเช็คนิดนึงนะครับหนึ่งสองสามสี่
นะคะ เราคือหุ้นแบบนี้เราต้อง follow buy หรือเราต้องรอย่อ
ก็ก็ ใช่
เราจะเราจะรู้ได้ยังไงอะคะ
คือมันอยู่ในเขตเขตที่มันเป็น overbought อยู่นะครับเพราะนั้นเราก็ต้องใจเย็นๆรอให้มัน
อ๋อค่ะ
settle ตัวลงมาก่อนแล้วค่อยเข้าไปซื้อถ้าเข้าไปซื้อในจังหวะที่เขากำลังลุยกันอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวมันก็มีโอกาสที่จะทำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
sideway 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 อีกนานแล้วค่อยขึ้นนะครับ
ค่ะ แล้วที่เขาบอกว่าหุ้นเบรกแล้วต้อง follow buy เราจะต้องด
ตรงนีู้ฮะตรงนี้ตอนผ่านสองบาท
อะไรต่อประกอบ ค่ะ
ก็คืออ่ามันเบรกแล้วครับ volume เข้าเลยใช่ไหมแท่งนี้มันเป็นแท่งซื้อตั้งแต่สองบาทสี่ตังค์เนี่ยซื้อแล้วก็ถือไว้เฉยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะอ่ะเพราะฉะนั้นก็รอย่อนิดนึงก็ได้ต่อรอ
ตอนนี้ต้องรอย่อแล้วมันอย่าลืมมันขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
ค่ะ
คุณจะไปตะกายคนที่เขาซื้อก่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ
ค่ะ
คือในทางเทคนิคก็บอกว่าคุณต้องรอก่อน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะอ่า สุดท้ายนะคะ คุณนิพนธ์คะ เรามาย้ำกลยุทธ์สำหรับสัปดาห์หน้ากันนะคะว่า
ครับ
เราจะกำหนดกลยุทธ์ยังไง เราจะต้องถือหุ้นกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตนะคะ แล้วก็มีตัวไหนที่ยังพอจะซื้อได้ไหมคะ
กลยุทธ์ของการเล่นเนี่ยคือถ้าเป็นนักเก็งกำไรวันไหนเซ็ตไม่ขึ้นให้หาเล่นหุ้นตัวเล็ก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าวันไหนเซ็ตขึ้นหุ้นตัวเล็กก็จะไม่ขึ้น
ค่ะ
นะครับก็ก็ยอก็ก็รอย่อแล้วซื้อหุ้นตัวเล็กตัวกลาง
ค่ะ
นะครับแล้วหุ้นตัวใหญ่ไม่แนะนำให้ซื้อ
หุ้นตัวใหญ่ไม่แนะนำให้ซื้อ
ไม่แนะนำเลย
ค่ะ
นะครับ จะถ้าซื้อก็มีตังค์เยอะก็ บี บี แอล เค เอ เอส ก็อยากซื้อซื้อไปแต่ผมไม่แนะนำให้ซื้อ
ค่ะ พลังงานล่ะคะ
นะครับพลังงานเนี่ยได้พลังงานเราเลือกสผกับ
ได้อยู่
พี ที จี ซี
ค่ะ
นะครับแล้วก็บ้านปูอะไรนะมาได้หมดแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วหุ้นที่กำลังจะเปลี่ยนเทรนด์หรือว่ากำลังเพิ่งเบรกมาแล้วยัง follow buy ได้
ที่เบรกมาก็มี S สิงห์นะฮะ
ค่ะ
ให้ดูหุ้นหุ้นในกลุ่มของอสังหาด้วย
ค่ะ
น่าจะมี ผมคิดว่าน่าจะมีเงินทุนจากบางแห่งเข้ามาซื้อหุ้นอสังหา
ค่ะ
ในการคิดถึงเรื่อง เอ อี ซี บ้านเรา
ค่ะ
นะครับก็ให้ดูนะครับว่าในหุ้นอสังหาเนี่ยก็อาจจะจากนี้ไปในเดือนหน้าเลยนะครับก็จะเป็นการขึ้นของหุ้นอสังหาโดยไม่ต้องลดดอกเบี้ยนะครับดอกเบี้ยอยู่ต่ำอยู่แล้วมันเป็นมันส่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็คนก็คงเล็งแล้วก็ว่ารถไฟที่จะเปิดขึ้นมาจากตรงนี้มีอีกเจ็ดสายเนี่ยสถานีอยู่ตรงไหนนะเนี่ยมันจะเป็นตัวผลักดัน
ค่ะ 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 อ่า ไหนๆก็ไหนๆดู S ให้อีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะคะ
นะครับ
สั้นๆในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อสักครู่พูดถึง S นะคะ นักลงทุนจะได้เข้าใจด้วยนะคะ ตอนนี้ สิบบาทหกสิบสตางค์ค่ะ
ก็วันที่เราแนะนำให้ซื้อคือวันที่เบรกขึ้นมานะฮะ S ก็คือเบรกตรงนี้นะครับ
ค่ะ
วันที่ breakout ตรงนี้นะครับเบรกขึ้นมานะครับเบรกอันเนี้ยหัวเนี้ยนะครับเก้าบาทแปดสิบห้าพร้อม volume นะครับแล้วขึ้นมายืนปรับฐานแล้วก็ซื้อแล้วก็ถือเฉยๆแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับในระยะยาวก็เป็นขาขึ้นหมดนะครับระยะกลางเป็นขาขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นก็ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีนะคะ อย่าลืมไปทำการบ้านกันต่อด้วยนะคะ ยังไงก็ต้องศึกษากันต่อไปค่ะสำหรับตลาดหุ้นนะคะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณค่ะ กรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP ของบริษัทหลักทรัพย์ไอราคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ